ผมมี สอง แบบฝึกที่จะช่วย compress ball ให้ดีขึ้นนะครับ ด้วย alignment stick เป็นยังไงไปชมกันครับ พี่ๆนักกอล์ฟนะครับที่มีปัญหาขาดการ compress เข้าไปที่ลูกกอล์ฟนะครับส่วนมากเนี่ยมักมาจากการที่เราเป็นไงครับมีการยืดตัวขึ้น หรือว่ามีการตวัดข้อมือขึ้นเนี่ยวันนี้ผมมีวิธีง่ายๆนะครับที่จะใช้ alignment stick นะครับเป็นการสร้าง feel สร้างความรู้สึกนะครับที่จะสามารถ compress ตัวเองเข้าไปหาลูกกอล์ฟได้ดีขึ้นนะครับแล้วก็จะทำให้เราสามารถสร้างความเร็วสร้างความแน่นนะครับในการ impact เหล็กได้ดีขึ้นครับแบบฝึกแรกเลยนะครับก็จะเหมาะกับพี่ๆนักกอล์ฟที่มีปัญหาการตวัดข้อมือขึ้นในลักษณะนี้เนี่ยทำให้การตีลูกเข้ามาหาลูกเนี่ยเป็นการเหมือนกับเสยลูกขึ้นนะครับทำให้เกิดรอย divot ได้น้อยนะครับฉะนั้นเราจะใช้ alignment stick นะครับ จับ ที่ด้านด้ามบนของ alignment stick แบบนี้นะครับหลังจากนั้นเนี่ยเราจะทำท่าให้คล้าย set up เลยเพียงแต่ว่าแขนของเราเนี่ยจะอยู่ด้านขวาของลำตัวในลักษณะเหมือนกับ take away เหมือนหรือว่าในช่วงที่เรากำลังจะ down swing ในลักษณะนี้นะครับหลังจากนั้นเนี่ยให้ตูด alignment stick เนี่ย จิ้มลงไปที่ ที่พื้นในลักษณะนี้ หลังจากนั้น down swing นะครับให้ผมจะให้มีความรู้สึกว่าพี่นักกอล์ฟเนี่ยมีการกดน้ำหนักไปทางด้านซ้ายนะฮะแล้วให้เราออกแรงที่มือของเราที่จับ alignment stick เนี่ยเหมือนกับสร้าง pressure หรือการอัดลงไป ที่ตัว alignment stick ยันลงไปที่พื้นเราจะเห็นไหมครับว่าพอเราสร้างแรงอัด alignment stick ก็จะงอนะครับฉะนั้นสิ่งที่เราจะฝึกตรงนี้ก็คือว่าพอมาถึงในช่วงตำแหน่งนี้เนี่ยเราไม่ต้องการที่จะให้ข้อมือเรามีการงัดขึ้นแต่ในทางกลับกันเราต้องการที่จะกดแรงลงไปนะครับแล้วก็เพื่อที่จะ ให้ข้อมือเนี่ยมันถูก compress ลงไปหาลูกกอล์ฟก็จะช่วยให้เราตีในมุมกดได้ง่ายขึ้นครับ แบบฝึกที่สองนะครับก็จะเหมาะกับคนที่เวลาต้องการจะออกแรงมากๆเลยนะมันมีการยืดตัวขึ้นนะครับหรือว่า early extension แต่ครั้งนี้เราจะไม่ได้พูดถึงวิธีการแก้ early extension แต่ว่าเราจะพูดถึงการที่จะสร้างมุม compress ของลำตัวนะครับหรือว่ามุมลำตัวที่มันยังคงรักษาไว้อยู่ที่เลเวลเดิมก็คือไม่มีการยืดขึ้นโดยใช้ feel ด้วย alignment stick นะครับผมก็จะจับไม้เนี่ยเหมือนเดิมเลยครับไว้ด้านบนของ alignment stick แบบนี้นะครับหลังจากนั้นผมจะปักลงไปตรงๆเลยด้านเท้าขวาของเราอยู่ด้านด้านนอกลำตัวในลักษณะนี้นะครับเเวลาเรา back swing ก็คือการยืดตัวขึ้นใช่ไหมครับแต่ช่วงที่เรา down swing ผมจะมีความรู้สึกว่าให้เราเนี่ยพับสะโพกลงนะครับพร้อมกับออกแรงกดลงไปที่ตัว alignment stick นะครับเราเห็นไหมครับว่าตัว alignment stick เนี่ยจะมีการงอนะครับแต่ทีนี้เวลาเราถูกกระทำแบบนี้เราไม่ได้กระทำ alignment stick ด้วยแขนถูกไหมครับเรากระทำ alignment stick ด้วยลำตัวที่มันมีน้ำหนักฉะนั้นถ้าเกิดว่าเรามองในมุมมองของสวิงบ้างนะครับเราจับไม้กอล์ฟขึ้นมา back swing ขึ้นตอน down swing เรามีการ เป็นไงครับมีการพับมีการกดของลำตัวเราจะเห็นว่าตอนนี้ลำตัวของเรากับลูกเนี่ยมันจะไม่ได้ถูกห่างขึ้นแต่เรากำลังเดินทางเข้าหาลูกพร้อมที่จะหมุนผ่านนะครับถ้าเกิดว่าเราเข้าปะทะลูกในลักษณะที่มันยังคงเอียงกระดูกสันหลังแบบนี้ได้นะครับก็คือเราสามารถที่จะ compress ลูกได้ดีขึ้นครับ ก็ฝากพี่นักกอล์ฟไปลองฝึกซ้อมมาดูนะครับ ใครที่มีคำถามอะไรนะครับ หรืออยากจะให้เราทำคอนเทนต์เรื่องอะไรนะครับ สามารถที่จะส่งมาได้ที่ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับ เราไว้พบกัน อี พี หน้าครับ สวัสดีครับ